การสวัสดีชมท่านด้วยครับผมบอยกับเกม Bounce Ball 4นะครับเกมนี้ผมก็เล่นจบไปแล้วแหละแต่ตอน แต่ตอนผมสู้กับบอสตัวสุดท้ายเนี่ยไม่มีให้เห็นนะผม คือเครื่องเต็มไงอัพโหลดก็แบบนานนานก็เลยจะ <laughs> ก็เลยต้องแบบลบการอัพโหลดออก ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ตอนเนี้ยกลับมาเล่นแหละ เอ้ยว่าแต่ลืมอะไรบางอย่าง ปิดเน็ตก่อนไงผม เพราะเกมนี้มันยังไม่ได้หายไปไหนจาก Play Store จริงๆมันก็แบบ จะมีโฆษณาแทบทุกไอ้นี่เลยแหละ ยกเว้น Plants Ball 4นะเล่นได้เล่นแต่ Plants Ball 5 Plants Ball 4มันอยู่บน iOS ซึ่ง ผมใช้ Android ใช่ โอเค เอาล่ะเอาเป็นเทนนิสไปแล้วกันโฆษณาอย่าเพิ่งโผล่มาได้โปรด นี่ผม ตอนผมกดเข้ามาเล่นเกมนี้ผมไม่ได้แบบไม่เล่นผ่านด่านนะก็ไปฟังเพลง เพลงแบบ เพลงด่างซี เพลง อ้าย เพลงด่าน C Factory อ่ะ มันก็เป็น แต่คือ ผมแบบ มาฟังเพลงแบบในด่านอวกาศไงมันก็เพลงเดียวกันกับด่านที่สองเนาะ โอเค เพลงเดียวกัน มีไม่กี่เพลงหรอก โอเคเหมือนว่ามือผมจะทรยศผม อีกแล้วเล่นบาวออนดูเมื่อกี้ แหม เริ่มเลยนะ <laughs> มาถึงก็ตายจ้อยเลย ตายจ้อยไปแล้วรอบแรก เกมแหมจำไม่ผิดอยู่ละ ตอนที่มันเปลี่ยนใหม่ไปแบบเนี้ยที่เป็นบอสซีอ่ะอย่าระเบิด โอเค ตอน บอสซีก็เป็นแบบนี้นะ บอสซีมันก็เปลี่ยนเป็นแบบ เนี้ยเหมือนกันอ่ะ คือแบบด่านแรกมีการเพิ่มระเบิดเพิ่มอะไรมาแบบ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะผม2018 2019เนี่ย ไม่เหมือนนะผมคือเปลี่ยนใหม่ให้แบบ โอ้ Amazing หน้าขึ้นเลยอ่ะ เลเวล3โอ้เริ่มมีนี่แล้ว โอเค รู้สึกว่าศัตรูแล้วก็บอสเกมนี้เนี่ย ศัตรูด่านแรกๆของเกมเนี้ย ยังไงก็แบบ กระจอกอยู่แล้วโอเค ดูทรงแบบนี้ อย่า ดีแล้ว หนีโอ้โหกระเด็นมาอย่างไกลเฮ้ย หลบไปหน่อย หลบไปก่อนเหลี่ยมง่อย <laughs> แล้วมันไม่ตายด้วยนะประเด็นผมว่ามันไม่โดนระเบิดแน่ๆเลย เจ คือระเบิด <laughs> ระเบิดอันตรายมากเกมเนี่ยคือทีเดียวตายอ่ะ ระเบิด LE damage ตายหมดอะ คือยังไงก็ตายอยู่แล้ว เลือดเราแค่นี้โอ้โห แม่ <laughs> อ่าฮะเจอระเบิดอีกรอบ โอ้แล้วผมดันบานปลายทำไมไม่ได้มันทำไมมันไฮสปีดจังวะ โอเค พอเลเวล4ก็4นาที What the hell เยี่ยม พอเลเวล5ก็5นาทีเนี่ยจะ5นาที What the มีนะ โอเค กระโดดก็ต้องกระโดดไม่สูงสูงสิ พอจำได้อยู่ <laughs> อะไรกันนั่งกันไหนก็ไม่รู้ ช่วงกำลัง โอเคพูดไม่รู้เรื่อง ไปครับยาวๆไปครับ อย่าไปอย่าไป เหมือนผมบอกตัวสุดแรงแล้วแต่มันก็ช้าอยู่ดี <laughs> แม่งไกลกว่าเดิมอีกโอ้โห อ่ะ ลูกใน ลูกเทนนิสลูกเทนนิสนำแบบ เทนนิสแบบพาเราโยกไม่ดีอ่ะกูรู้กูจะเปลี่ยนแล้วนะ เขาจะเปลี่ยนแกเป็น เรนบอลแล้วกัน แต่เราเล่นเป็นเทนนิสไปก่อน ยังไม่ถึงเวลาพี่ฟ้าของเราไม่ใช่พี่ม่อนนะไม่ใช่แบบโดเรมอนแบบ ที่ผมเคยเล่นแบบเขียวแบบส้มแบบ แดงแล้วก็ฟ้าครับผม มีแต่ฟ้านั่นน่ะตอนเนี้ย โอเค อย่าไปอย่าไปอย่าไป อือฮึ ฮึบ ฮึบ อ่ะมา เผชิญกับระเบิดลูกเล็ก อุ้ย ดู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  โอเค มาได้แอม ดีนะไม่ตาย เหมือนระเบิดมันเนี่ยแบบเหมือนมันล่องหน อยู่อะ ล่องหนอยู่3 วิแล้วก็หายไป คือแบบ อุ้ย ขอกระโดดข้ามนะจ๊ะ อู้ <sighs> เริ่มติดบ่อยๆเลยเนี่ย <coughs> เคมอุ้ย แม่ ไอเหลี่ยมง่อยพวกนี้เอ้ย ดูนะ หน้าตาครับ ดูจากหน้าตาก็หน้าตา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้พูดรู้เรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวกล่องร่วงลงไปในน้ำแบบนี้เราต้องใช้วิธีนี้ครับผม เหมือนว่ามันจะต่ำไปหน่อยนะครับ <laughs> ทำเสียงแบบหล่อๆทำไมวะเนี่ยโอเค ไป คราวนี้ไม่ต้องคราวนี้ห้ามพลาด ไปแรงๆเลยเผื่อพลาดได้ <laughs> พลาดแน่นอนอุ๊ยไม่พลาดว่ะโอเค อือฮะ อย่าหยุดกิ้งกลางทางแล้วกัน ตอนกระโดดข้ามน้ำ โอเค ผมเริ่มแบบ ทำแบบเอ้ย คือมันเป็นแบบ What the hell คืออะไร โอ้ยข้างนอก อือฮึ อ่าฮ่าเจอกับง่อยเหลี่ยมอีกแล้วครับผมสวัสดีง่อยเหลี่ยม เอ้ยเหลี่ยมง่อยสิ <laughs> เรียกสลับกันเฉยเหลี่ยมง่อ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 ย เยี่ยมเหลี่ยมง่อยตาส้ม ตายซะดีหลายครั้งเหลือเกิน โอเค แม่โอ้ยชีวิตสุดท้ายแล้วนะ ถ้าแกตายอีกฉันเลิก เลิก เลิกจริงๆนะ ไม่ได้เลิกแบบ แหมพูดเล่นนะ ไม่ได้พูดเล่น นี่จริงๆ เจ้าเทนนิส เฮ้ย แม่ เทนนิสเจ้าปัญหา อุ้ย โอ้ โอเคกระโดดไม่ต้องสูงมากเพื่อนโอ้โหย โอเค เหมือนว่าจะสามารถไต่ได้อยู่อ่ะ อ่ะฮะ นี่ให้มัน slow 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 โอเค ง่อยเหลี่ยม อุ้ย เกือบตาย เนี่ย มีอีกอะโอเค วันนี้เราไม่สามารถไต่ได้แล้ว โอเค ไต่ปีนเป็นสไตล์เป็นสไปเดอร์แมน โอเค โอ้ เหลือชีวิตเดียวแล้วด้วย โอเค ผ่าน มา หนึ่งชีวิตกับความหวังสุดท้าย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ้าวเฮ้ย เหมือนมันจะถึงนะ นี่ หาเหมือนจะหาวิธีอื่นอะ โอเค ไปเร็วๆไปเร็วๆ เลิกบ่อยแก้ว บ่อยก็ไม่ตึกบ่อยไม่พอโอเค หนีไม่ได้หนีออกมาไม่ได้ชิปเป่งแล้ว โอ้ อยู่ตรงนี้แป๊บนึงโอ เค มู มูเดี๋ยว ยึบ โอเคดาวก็จะครบแล้ว อย่ากระโดดสูงๆอย่ากระโดดสูงๆ โอ้ยพอดีกว่าก็พอกันแค่นี้ก่อนไว้ต่อกันใหม่ที่หน้าบ่ายสวัสดีครับ อุ้ย ว่าอยู่เสียงอะไร